สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตรุษจีนมาแล้วเนาะก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ 15 16 17 ใช่ไหมนะคะ 3 วันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นปีใหม่ของคนจีนนะคะ แล้วประเทศไทยเราก็จัดงานเนาะเพราะว่าประเทศไทยเราก็มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะคะ ที่อยู่อาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยนะแล้วก็มาเป็นคนไทยเราด้วยนั่นแหละค่ะเนาะ ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะยังคง เป็นคนจีน แต่พอมีลูกหลานออกมา ก็กลายเป็นคนไทยก็เยอะนะคะ เพราะว่าได้สิทธิ์ตาม นะคะ รัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้ วันนี้มันก็เป็นวันออกผลสลากของประเทศไทยเราเนาะสลากกินแบ่งของประเทศไทยเราเนาะแล้วก็ มายเลิฟเจ ก็ให้ไปนั่นแหละค่ะ ทั้งข้ามโขงไปด้วยเนาะอันนี้ดีใจกับคนที่ข้ามโขงไปนะคะ คือดีใจกับ พี่น้องสปปลาวนะคะ ที่ เข้ามาดูในช่องของ มายเลิฟเจเจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนที่ มายเลิฟเจ ลงเนาะ ถ้าได้ อังเปาในวันตรุษจีนนะคะ ก็คือตรุษจีน มีอังเปาเนาะทั้งไทย ทั้งข้ามโขงไป เพื่อนบ้านของเราที่ประเทศลาวนั่นแหละค่ะเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าของที่ มายเลิฟเจ คำนวณเป็นแนวทางให้แตกนะคะ แตกสุดๆนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะและก็รัฐบาลไทยถ้าใครไปดูช่องยูมารุมพักนายูก็จะเจาะแตกนะคะ07นะคะ แล้วก็ คลิปเมื่อคืนนะคะ ก็คือวันที่15คืนวันที่15ที่ลงไปให้นั่นแหละค่ะ นะคะ ที่ลงเป็น สวัสดีวันจันทร์นั่นแหละค่ะ ที่ลงให้เนาะ ก็4ตัว แล้วก็สิ่งที่มาเลิฟเจพูดในคลิปไปนั่นแหละค่ะว่า ให้ไปจับคู่เอาภายใน4ตัว มันก็จะมี8702นะคะ ก็จะเข้า07นั่นแหละ เพราะในสูตรมันมี7และ0เนาะ702นี้ข้ามไปหาพี่น้องฝั่งลาวนะคะ เสียดายมาก แต่ว่า นะคะ พี่น้องฝั่งลาวก็คงจะได้3270 270แล้วก็02ที่ มายเลิฟเจ ให้ไปเนาะก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ที่ได้อังเปาในวันนะคะ ขึ้นปีใหม่ของ จีนเขานะคะ ก็คือรับอังเปากันเต็มๆเนาะดีใจกับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ รัฐบาลถ้ามีรัฐบาล มายเลิฟเจ ก็จะลงให้นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ชอบคำนวณเนาะก็เอามาฝากทุกคนคิดเสมอมีเข้ามีหลุดไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนั่นแหละค่ะเอามาเป็นแนวทางฝากทุกคนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ